ดวงมีเกณฑ์ถูกรักถูกเอ็นดู ดวงจับเงินล้าน มีน ธนู พฤษภกรกฎ สิงห์ พิจิก คำทำนายของเพจดูดวงดูใจ Tarot Reader เขาออกมาทำนายเรื่องนี้นะคะ เรื่องของทรัพย์ใหญ่ เรื่องของการฝันแล้วแม่นนะคะ วันนี้อ่านให้ฟังนะคะ ในข่าวโหรดวง by ดวงดีอ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ มีน ธนู พฤษภกรกฎ สิงห์ แล้วก็พิจิกนะคะ สะดุ้ง เขาเรียกว่าสะดุดหลุมทรัพย์ใหญ่ แบบว่าปังขั้นสุดนะคะ ช่วงนี้เนี่ยจะได้พบ และก็สัมผัสในสิ่งที่คุณไม่คาดฝันนะคะ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นหรือเปล่า หรือเซนส์ต่างๆหรือเปล่านะคะ เตรียมตัวนะคะ รับทรัพย์ใหญ่ ที่จะมาจากความสามารถนะคะ ก็อาจจะเป็นหน้าที่การงานหรือเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ทำค้าขายต่างๆมาแล้วได้แบบโปรเจกต์ใหญ่ๆ ทรัพย์ใหญ่เข้ามานะคะ คำพูดคำจาผู้ใหญ่เอ็นดูนะ เห็นไหม คำพูดดี วาจาดีต่างๆนะคะ ทำให้จังหวะชีวิตดี ผู้ใหญ่เอ็นดู พลิกชีวิตจากขับจักรยานมานั่ง แบบ นั่งแรมโบ โอ้โห ก็คือ จากแบบ ต่ำเตี้ยเรียดินสู่ทะยานสู่สูงสุดนะคะ ดวงนะคะมีเกณฑ์ถูกรักถูกเอ็นดูนะคะ ได้รับแรง support ที่ดี ปัญหาที่มี ก็คือจะทุเลาเบาบางลงนะคะ มีน ธนู พฤษภกรกฎ สิงห์ พิจิก ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ดวงจะได้รับทรัพย์ใหญ่เข้ามาใน แบบไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ ได้ริเริ่มทำธุรกิจ มีโอกาสที่จะได้กำไรจับเงินล้านไม่ทันคิดนะคะ บางทีธุรกิจหรือว่าชะตาชีวิตบางทีมันพลิกนะ บางทีมันทำให้เราแบบรวยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่อยู่ในราศีมีน ธนู พฤษภกรกฎ สิงห์ พิจิกนะคะ เตรียมรับคำทำนายนะคะ แล้วรับคำทำนายแล้วก็สาธุรัวๆมาเลยค่ะ ขอให้ทุกคนปังๆ เฮงๆ รวยๆ ไปแล้วค่ะ